สวัสดีครับ FC ครับพบพ้อกันกับทีมงานบุญพารวยบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้เฮามีที่เด็ดฝากตอนพ่อพี่น้องว่าจะเป็นในส่วนอ่าตัวเลขว่าจะเป็นในส่วนอ่าการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในวัดว่าอารามแห่งนี้เนาะซึ่งเมื่อนี้เป็นหยังค่อยได้เดินทางมาฮอดวัดนี้นะครับเฮามีเบาะแสมาว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับถือเลขสามงวดติดแล้ว เนาะที่เขามาเนี่ยว่าแม่นหยังครับ มานำตัวเลขครับบ่แม่นว่าสิอยากมาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนี่แน่คือว่างั้นเอ่อทั้งอยากเฮ็ดบุญน้ำล่ะครับ ผม
เออ
อ่าเฮาก็ได้ตัวเลขไปเนาะเฮาก็ไปลงทุน เมื่อลงทุนได้จตุปัจจัยได้เงินได้ทองมาเฮาก็มาซอยเพิ่นเฮ็ด
ได้โชคได้ลาภ
เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
เนาะแล้วก็มาต่อบุญ
อ่านั่นเป็นจังซั่นซึ่งอ่าด้านหลังพ่อพี่น้องนี่ก็ที่สังเกตเห็นได้ว่าเป็นต้นไม้ที่บ่เคยเห็นมาก่อน
ครับผม
เพิ่นเดินต้นอีหยังก่อน
ต้นเกียร์
ฮะ
บ่แม่น
ต้นอีเกียต้นค้างคาวครับ
ต้นค้างคาว เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่แอดเคยเห็นมาตั้งแต่เกิดมา
อีเกียนะไม่ใช่เกียร์นะ
ปีนี้อายุสี่สิบกว่าแล้ว เพิ่งเคยเห็น แต่ว่านี่ก็ยังบออลังการงานสร้างทอคุณแม่ถือเลขสามงวดติด ซึ่งเฮาที่ไปถามเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นได้มาจากไหนที่ไปที่มาของโตเลขแนวทางอ่างวดนี้เพิ่นได้ไปเนาะ
ครับ
เนี่ยคือไทยกันไปพุ่นไทยคอยไหมห้วยคือไทยเจิดกันไปพุ่นวะ
เอาให้ FC เบิ่งกกไม้ใหญ่ก่อนนี่แหม
โอ้ มันใหญ่อีหลีอีหลอเด้ครับ
ครับ
โอ้บ่เคยเห็นจักเที่ยนะครับ
เออ
ให้เพิ่นเห็นได้ไหมกกไม้ใหญ่
ครับ
บ่โอ้เออมามาดิมาเดี๋ยวสิพาไปเว้าครับ
ป่านนี้เกิดมาหัวก็เคยเห็น
คุณแม่ไปสอบถามคุณแม่
ไป
ซึ่งคุณแม่ก็ยืนเฝ้าก็ขามอยู่หันแล้ว
ครับ
ครับ
เบิ่งดีๆครับพ่อพี่น้องบ่แม่นเพิ่นเฝ้าก็ขามอยู่ย้อนสาเหตุหยังนี่เพราะว่าได้โชคได้ใจเขาก็ขาม
อืม โอ
อ่าที่ไปที่มาก็ได้
้ เอาบ่ได้อยู่นี่บ่บ่ได้อยู่ต้นใหญ่ๆนี่บ่
ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในต้นใหญ่ๆนี่ดอกเพิ่นก็อยู่เฮียนเพิ่นล่ะเพิ่นบ่ได้อยู่น้ำต้นไม้ดิ
บ่ อ๋อ
เออไปเดี๋ยวครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
บ่ไม้ ไปสั่น
จ้าสวัสดีค่
ผม
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับสวัสดี
นี่ครับผม ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับคุณแม่ คุณแม่ชื่อว่างเลยครับผม
แม่สุนตาขุนทุ่มค่ะ
แม่สุนตาขุนทุม ซึ่งเป็นผู้ที่ถือเลขถือเบอร์สามงวดติดเนาะเพิ่นสิได้มาจังใดเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิให้คำตอบครับอ่าบัดนี้ขออนุญาตถามคุณแม่จังหน่อยนะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าในส่วนตัวเลขอ่า ที่ถือมาสามงวดติดมานี่ได้แนวทางมาจังใดแม่ ได้ตัวเลขตัวเบอร์มาจังใด
อันเริ่มเริ่มต้นเนาะอันเริ่มที่เป็นบุญเป็นงานพระอาจารย์เพิ่นกระถางปลารอบรอบแรกที่ได้หาแปดสามเนี่ย
อือฮึ
เพิ่นถางปลากะพ่อแตงผ้าเพ่นในเพิ่นสันแล้วเพิ่นก็เลยมานั่งสันเพ่นเพิ่นก็เลยมาเก่าน้ำข้อว่าห่อนห่อนขั้นขั้นไข่ไข่เก่าแล้วขึ้นเป็นตัวเลข ขึ้นเป็นตัวเลขพ่อล่างๆนี่ล่ะสามแปด
อืม เอ้า
เป็นขึ้นเป็นสามแปด
อือฮึ อืม
บัดนี้ พอดีมือวันศีลพวกแม่ก็เลยมาจำศีลอยู่นี่ ก็เลยว่าขอขอเด็กน้ำปูกันนะที่ออกข้ออาจารย์นี่มันสีแมนบ่ออกออกสามแปดนี่
อือฮึ อือฮึ
ครับผม
มันสีแมนบ่ก็เลยมาฟันต้นคามนี่แหละถักถักแล้วก็แปลงมาขอท่า
อื
อื
สวดสวดมนต์กันแล้วก็มาขอท่า
อือฮึ
ท่าแล้วมาขึ้นเป็นโตกลับกันเลยขึ้นเป็นแปดสามขึ้นเป็นห้าแปดสามก็ขึ้นพ่อล่างๆคือกันบ่ชัด
อ๋อ ครับผม ครับ
บ่ชัด
อืม
ขึ้นเป็นพ่อล่างๆแม่นงวดแรกที่ถือได้แสนกว่าน่ะ
อันนี้คืองวดแรกที่ถือกมา โอ
อยู่อยู่บ้านเฮานี่
อื้อ้ฮือ
ถือสามแสนกว่างวดนั้น
อือฮึโอ
เบิดบ้านเบิดบ้าน้เฮานี่
ป้าโต เมื่อบ้านถือกทุก
ครับ
แม่แม่นแม่ถือหลายกว่าหมู่
คน
ครับผม
ถือ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามจังหน่อยในเด้อบัดนี้ในส่วนของอ่าตัวเลขนี่เขาขอมาเรื่อยๆบอกคือว่าเพิ่นสิเป็นบุญเป็นท่านบ่เฮาค่อยได้มาขอตัวเลขตัวเบอร์
พึ่งจะมีมากค่ะแต่แตะกอนก็บ่เคยขอ
บ่เคยถือก
บ่เคยถือบ่เคยถือ
เพิ่งมาถือกนี่
แมนเพิ่งมาถือเพิ่งมาถือวางเริ่มต้นก่อบุญนี่
ครับผม
บวยตาประชุมกันว่าสิเฮ็ดบุญละเลยเริ่มมาถือ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดบุญหยังล่ะแม่
ฉลองหอระฆังประตูโค้ง
อือฮึ
ฉลองหอระฆังประตูโขง
ค่ะ
โอ้
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบธันวาคม
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบธันวาคม เพิ่นสิฉลองไงอยู่นี่
จ้ะ แม่นค่ะ
แล้ววันนี้งวดที่สองนี่ถือจังไรอีกบัดนี้แม่
งวดที่สองกะกับปู้อยากให้อีกละคิดว่า ปู้อยากให้งวดที่สองบัดนี้ก็มาพากันมาลูบอีกเหมือนเดิมพอปูเอ้ยขันพอปูเสียให้ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดท่านอีหลีกะมามาอันลูกหลานสิมาขออีกหมองเก้าหมองเดิม
ครับผม อืม ครับผม
ลูบขึ้นแปดสามโตเก้า
อืม
เนี่ย
โอ้โฮ
บ่มีคนซื้อนำ
มันรูปบังเก้าบ่แม่
แม่น
อื้อฮือ
ลูกหมองเก้าเป็นแปดสามโตเก้า
รูปบังเก้า มันตัวเลขเก่าน่ะยังอยู่บ่
โตเก่าอีก
เออ
คือยังไง
แต่ยังว่าหมูเลยบ่ค่อยสนใจแต่ว่าแม่ก็ซื้อไว้เหมือนเดิมเพราะ
อืม บ่
อือฮึ
ว่าว่าได้รูปขอคนแล้วแม่เลยซื้อ
อืม
ได้เท่าไหร่บัดนี้งวดที่สอง
งวดที่สองได้สองหมื่น
โอ
โอ้โฮ
้
แต่ว่า
ย้อนว่ามันเป็นตัวเก่าเลยว่ามั่นใจ
แม่นย้อนว่ามันเป็นตัวเก่าบ่มั่นใจ
เอาจังซี่แม่ย้ำไม่เห็นทั้งส่วนในกกขามเนี่ยผมก็บ่เคยเห็นดอกกกขามอหยังก็ซื้อโพดซื้อโพดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อ่าคุณแม่รูปนี่คือเอาแป้งรูปเป็นปะครับ
ผมที่แรกว่ามันกกงู
แม่นค่ะก็เอาแป้งมาทา
อืมเอาแป้งมาท่าเนาะ ใส่
เอา
ทาทา
ใส่ท่าหมองไหนคุณแม่
ย้ำย้ำมาทั้งที่
ค่ะ
ท่าหมองไหน
บัดนี้ท่า
นี่ละ
ใส่ใส่
มองไหนแม่
อ
มองไหน
ท่าหมองไหน
ปากนี่กับมัง
มองท่าน่ะ
ื
ท่า
ม
โอ้นี่นี่นี่
ท่าท่า
โอ้ท่า
นี่นี่
ยังว่าเอาออกอากาศท่านี่
มองนี่
นี่นี่
แต่ว่าขึ้นแปดสามนะบ่ขึ้นอยู่หม่องเก่าเด้
บ่ บ่
โอ้ย
ค่ะ
ไปขึ้นมองไหม
ขึ้นอยู่คนละหม่อง
ขึ้นอยู่คนละที่ ตอนรูปที่แรกขึ้นอยู่ทางพี่
โอ้ยเอาแป้งมาให้แม่ลูบอีกแม่นหยังนี่แหม
บัดนี้มามารูปมาขึ้นอยู่ตรงพี่
อืม
แต่ว่าขึ้นแปดสามคือเก่า
โอ้ขึ้นแปดสามเลย
แมนผู้เสียก็ได้ ผู้บ่เสียก็บ่ได้
ครับ
ครับผม
ก็ถือกันเป็นแสนกว่าอยู่ในบ้านนี่
ครับผม
อือฮึ
แปดสามตัวเก่า
โอ
อื้
แล้วงวดที่สามเนี่ยบัดนี้
ม
งวดที่สาม
อ่ะถอยไปนี่เฮาถอย
ก็ไปรูปทั้งนั้น
รูปตั้งนั้น
ขอทั้งนั้น
ห้อยอ้อมกกเอา
โอ
เอาเอาไปไปไป้ไปอ้อมไปเบื้องทางนั้นมานี่ไป
อ้อมไป มาออกมาบังพี่
โอ้ต้นขามต้นนี้บ่ธรรมดาเด้
โอ้
เออ
แบ่งยังไม่ทันได้ลบอยู่
เออต้นก็ต้นงาม
ครับผม
แบ่งมาทันลบอยู่
บัดนี้รูปทั้งพี่
แมนวันศีลก็มาขออีกรูปนี่
อย่าขอ เอาจังซี่แม่ แม่อย่าขอฮอดยี่สิบงวดเด้อตายก็ครั้งนี้ตัวกบบักขามนี่เพราะว่าท่านถากอ้อมเนี่ยมันบ่มีเหยื่อรอบมันตายดิ
บ่บ่เป็นหยังอย่าถากในระดับเดียวกันตัว
บัดนี้มาถากมา
โอ้บ่
อ่า
รูปขึ้นเลขหาตัวเดียวมุ่งกองบักงาม
แน่
อ
บักชัด
นี่
ืม
อือฮึ
บัดนี้ก็
นะครับ
ย่ามมาเศร้าเลยมาขออีก
อันนี้
ครับ
พอปูคือใหายแต่ตัวเดียวเลขหา
ครับ
อืม
คือบ่ใหายตัวอื่นนํ
อืม
ผัดเป็นพ่อล่างๆเบิงเป็นคือหกเป็นคือเจ็ดแบบบ่ชัดนะ
อืม
อื
ครับผม
แต่ว่าผัดไปขึ้นเมื่อแม่ออกย่ำบัก
ม
แน่
ฮุง
อืม
อืม
หืม
เนี่ย
เนี่ย
หรือว่าจังสั้นเนาะบาดนี้
โอ้
ไม่
นี่แม่ออกอัน
มือแม่ออกเนาะ
ใส่ละผู้ใดย่ำบักฮุง
แม่ออกนี่ละ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่แม่ออกเพิ่นมาอัน อันเฮ็ดอาหารให้พวกเพิ่นมาเฮ็ดเตียงเฮ็ดอันนี้
ครับ
เฮ็ดไฟซอยดาว
กล้อง
เพิ่นก็
อืม
ก็สิอยากไล่ตาจักหน่อยเด้อครับพอดีถือกล้องหลายอันครับ
เลยไปย่ำบักฮุง สิตำบักฮุงให้ผู้เฒ่ากิน
ยับนำบ่ทัน
ย่ำบักฮุงแล้วคือขั้นมือขั้นมือ
แน่
ครับ
ผู้ย่ำบักฮุงว่าขั้นแล้วเป็นโตเลขอยู่หม่องนี้เลย
อื
เจ็ด
เออ
ม
แน่
เออ
เจ็ดหาบักชัดบักงามเลย
หาเลย
ใส่ๆคุณแม่ขึ้นขึ้นบางไดขึ้นบางได
มันได้ง่ายได้ปานนั้นก็บาทสิได้ไหม
ขึ้นมังสิละ
ขึ้นบางมือจังซี่บ่โอ้เจ็ดหามันขึ้นอยู่นี่
แมนขึ้นมือสิ แมน เก็ดแล้วก็หาพากันเบิ่งแม่ครัวเห็นหมด
แน่
ครับผม
อืม
แล้ววันนี้
แต่ว่ามันเลยเต็มซื้อบ่ได้
มันมาตรงกับนี่พอดีบ่แม่
มันมาตรงอยู่นี่กับว่าชัด
บ่
ก็เลยพากันซื้อหกหาเจ็ดหา
บ่
แมน
งวดนี้ได้ไปแม่เดี๋ยวบักฮุงอยู่ไทยรถมีอยู่ผมสิเอามาให้เราย่ำจักบาทก่อนอยู่ไสฮะ
ให้เรายังบักฮุง
บ่
ก็เลยพากันได้วันนี้
อีกจักรอบเลยติ
เออ
บ่เออ
เก็ดหาน่ะ
บ่
งวดนี้เป็นไงล่ะงวดนี้
งวดนี้เป็นไดบัดนี้ไหมครับแม่ครับ
งวดนี้แม่ออกจำศีลเพิ่นมานอนเพิ่นเลยฝัน
ฝัน
แม่น
ฝันมาจังไดเอามาอยู่ทางเดียวกันบัดนี้มันสิได้ชัดเจน
อันเพื่อนแม่นี่ล่ะเพื่อนแม่แล้วเพิ่นเลยมาฝัน
กระจายไปอยู่
จ้อเข้ามาบัดนี้จ้อเข้า
อยู่
เอาเอา
มาบัดนี้
ไหนล่ะ
เอาเอามาเนี่ยให้
เพิ่นเลยมานอน
ไปยืน
แต่คุณแม่
ฝัน
ยังสั้นนะเอาแก่ไป
มาเนี่ย
เพิ่นเลยฝันว่า
ยังสั้นนะ
เอาเอา
มีเป็นเป็นแสงคือจรวดนี่
อืม
ออกจากต้นไม้ปูนี่
อืม
ต้นไม้ไงต้นต้นที่เฮาทายไปที่แรก
เนี่ยต้นไม้ใหญ่นี่ล่ะ แมนค่ะ
ไม่เห็นแต่คนดอก
แสงคือจรวด
จวดแมนแสงคือจรวด
อืม
ครับ
อืม
จวดลอยออกไป
อืม
ไปตกลงให้หน้าแล้วเป็นพระ
อืม
อันที่แสงออกไปไปตกลงเป็นพระ
อืม
อันนี้ฝันฝันค่ายน้ำเฮานี่เด้
โอ
อือฮึ
้
เป็นพระลุกขึ้นมาผัดไปตกลงหมูหมูห้วย
อ๋อ
อืม
หมูห้วยกินหญ้าอยู่นั่น
ครับ
จวดลงไปไปตกลงผัดลุกขึ้นมาเป็นพระ
อือฮึ
ขึ้นลุกขึ้นมาแล้วผัดไปขี่หลังควาย
อืม
ครับ
พระน่ะลุกขึ้นมาขี่หลังกล้วย
เอ้าพระ ลุกขึ้นมาแล้วผัดไปขี่หลังควายเพิ่นฝันดิ
อือฮึ อื
บัดนี้เอ้าพระคือไปขี่ควายจั่งสั้นว่าซั่นว่า
ม
ครับ
ครับ
แต่ขี่ควายละมันสิเป็นเลขแปดหาพันนะว่า
โอ้
เอา
แปดสี่พันนะว่า
เอาคือว่าจังสั้นเนาะบาดนี้
เออ มันสิเป็นเลขแปดเออแปดสี่เออมันสิเป็นเลขแปดสี่คือ
แปดแปดห้าหรือแปดสี่
เออโห
สันว่า
อ่าหมายถึงพระน่ะบ่เว้า
แปดอันแมนพระพระก็เป็นแปด
อ่า
ควายก็เป็นสี่ตัวมันมันสิเป็นเลขแปดสี่พากันซื้อเอาโลดว่าสัน
โอ
อือ
ฟันเมื่อขึ้นว่าน
้
เดี๋ยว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 คุณแม่เดี๋ยว
เอาเอาเดี๋ยวจังสี่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสิเว้า
ฮะ
เอาไหมเอาไหมค่ะ
สู่ฟังผมสิเท้าความสู่ฟังเอาจังสี่เด้อเอา
เออเอาบัน
อืม
บัดนี้ให้อยู่นั่นไง
มาอยู่พี่นะอ่ะอืมไปคนละทิศละ
อืม อืม
ผมจะอธิบายเนาะ
ทางเออใกล้แล้วบัน
อืม
ฝันเห็นแสงจากนี่ล่ะนี่จากต้นไม้ใหญ่นี่
อือฮึ
วิวขึ้นไปเนาะเป็นแสงสีใดแม่
แมนเป็นจรวดเป็นสีควันควันๆเป็นควันหมอก
โอ้เป็นคือควน
แมนเป็นคือ
คือบังไฟนี่
เป็นคือควน
ควันหมอกคือบัง
บ่คุณแม่
บั้งไฟบั้งไฟเนาะ
ไฟคือบังไฟ
อืม
จวดมาตกตุ๊บลงไป
ตกลุ่มตกปุ๊บลงไปเป็นพระ
อือฮึ
ตกพอดีตกตุ๊บแล้ว
เออ เป็นพระลุกขึ้น
แม่ก็กำลังสังเกตสังห้อมอยู่มันแม่นอีหยังตกลงมานี่
กล่องติดอากลากเลย
จ้ะ
บัดสังเกตบางครั้งแล้วเป็นลูกพระพระลูกก้องแก้งขึ้นมา
อ่าลุกขึ้นแจ้งขึ้น
อือฮึ
เออ
มา
ลุกขึ้นมาแล้ว ที่เอ่อไอ้ที่อ่าจวดลงมาตกนี่มันไปตกอยู่ใกล้ๆหมู่ควายเนาะ
แมนเป็นตัวไก่หมูควายสั่นลุกขึ้นมาแล้วเออควาย
เออหมู่ควายควายนะครับ อ่าอยู่ตกอยู่ใกล้
ไปขี่หลังควายแบบนี้
ครับผม ลูกเป็นพระขึ้นมาพอดีลูกเป็นพระแล้วไปป้ายขึ้นหลังควายบัดนี้
อืม
ไปขึ้นขี้ควายพระนะ
อ้าวพระจังไดคือไปขี่ควายว่าซั่นว่า
ครับผม
นั่นล่ะมันสิเป็นเลขแปดสี่ป่ะนะว่า
อ
โอ้พระ
เพิ่น
ืม
นะบอกว่า
แมน
เพิ่นเว้าโอ
อือฮึ
แมนเพิ่นเว้า
พ้ระน่ะล่ะเว้าพระที่
เว้าในฝัน
พระเฒ่าบ่แม่
ตกตุบน่ะ
อืม
ปะอันเอาเพิ่นบ่ได้สอผู้เพิ่นฝันล่ะเพื่อนเพื่อนแม่
อืม
อืมอือฮึ
ครับ
มานอนศีลนำกัน
อือฮึ ๆ
โอ้เมื่อนั่นก็คือเป็นเมื่อจำศีลเมื่อศีลใหญ่
แมนเป็นมือจำศีล
วันพระ
ศีลใหญ่หรือศีล
เออ
ใหญ่
น้อย
วันพระวันพระแปด
อืม
เป็นวันพระที่ผ่านมานี่บ่
แมนแปดค่ำ
อือฮึ
อืม
โอ้เป็นศีลน้อยครับพ่อพี่น้องเนาะ
อืมเป็นศีลน้อย
เออเป็นศีลน้อย ซึ่งแม่ออกจำศีลเพิ่นกับมาจำศีลอยู่วัดนี่ละอืมเป็นปกติเนาะช่วงนี้ช่วงเขาพรรษาเพิ่นกับมาจำศีลภาวนาเพิ่นบัดนี้มาจำศีลมานอนอยู่วัดบัดนี้ก็เลยฝัน
จ้ะเลยฝันงวดนี้ดิ
เนาะแม่เนาะ ครับผม
งวดนี้แล้วก็เลยฝัน
อือฮึ
อันที่รูปต้นไม้แม่กับท่านรูปเดี๋ยวมือวันศีลสิมานี่แม่ก็สิมันรูปอีก
อื
อืมเดี๋ยวสิมา
หามันตรงแปดกันกับแปดสี่พวกแม่ก็สิมีเงินใส่บุญ
ม โอ้โฮ
นานเห็นบ่
นั
อื่
น ๆ ๆๆ
ม
อือฮึ
บุญฉลองเดือนธันวานี่เนาะ
เออ อือฮึ
แม่น
ครับ
อืมแม่นแล้วแม่นแล้ว
อ้าพ่อปู่อยากให้เฮาตัวนี่ว่าซั่นตะพัดเป็นบุญมาถือถือเลขเมิดบ้านเด้
เออเพิ่นอยากให้เนาะแม่เนาะ
ครับผม
ถือตลอด
อือฮึ
โอ้ป้าแม่นถือถือแต่แม่ผู้เดียวไ
อือฮึ
บ่แต่ไทบ้านก็ถือนำ
ทยบ้านไทยซองถือเบิด
ค่ะ
บู
อืม อือ๊ฮึ
ยข่อยกับหัวก็เคยเห็นข่อยไป
ไทบ้านก็ถือนำ
อืม
ทำคลิปข่อยใส่แต่คอนเทนต์ว่าถือเบิดบ้านข่อยของจริงแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องครับ
อือฮึ
บ่แม่นคอนเทนต์อันนี้เรื่องจริง
อือฮึ
ถือเบิดบ้าน
จ้ะถือเบิดบ้านงวดแปดสามโตเก้าหันถือบ่หลาย
ครับ
งวดงวดเจ็ดหานี่ก็ถือหลาย
อือฮึ
อืม
อือฮึ
ผู้ละหมื่นสองหมื่นผู้ละ
อือฮึ
ผู้ละหมื่นน่ะหลายแนวบ่บ่มีทุนบ่ได้ซื้อหนักเนาะแต่ถึงบ่
ครับผม
บ่บ่เคยว่าสิได้เลขจังซี่
ครับ
อือฮึ
ตะตะพัดเป็นบ้านมา
ครับผม
ครับ
หัวหัวตะสิมีบ้านนี้ละบาทที่โยมนัก
ครับผม
นั่น
โอ้
ไปได้คอนเทนต์แล้ว
โยมดักไว้นี่
ครับ ๆ ๆบัดนี้ล่ะ
บานนี้ละบาติโยม
จักสิเป็นจังได
บัดนี้ล่ะ
อืม
อืม
เนาะ
แม่น
บาดแม่สิยม
วันนี้ แม่มั่นใจบ้างวันนี้ เพราะเพราะว่าผมฟังแล้ว
แม่ก็
ผมยังขนลุกอยู่เลยคือมั่นใจซ้ำไหนงวันนี้
แม่ก็มั่นใจมั่นใจบักคักมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคิดว่าปู่สิ
อันแปดซีนี่ เนาะงวดนี้เนาะ
อือฮึ
มาให้เงินใส่บุญ
อื
ครับผม
มั่นใจบักคักเลย
มกู
เพราะว่าก็สิมั่นใจนะปู่น่ะ ถ้าเพิ่นสิออกมาให้ลูกบ้านเห็นอยู่ในต้นไม้นี่เพิ่นจะออกเป็นแสงมาคือจรวดเลย
ครับผม
ออกเป็นแสงแล้วก็
โอ้
โอ้โฮ
วนอ้อมบ้าน
โอ
จ
โอ้โอ้
้
วดอ้อมบ้านมา
โอ้โฮ
ครับผมโอ้ขนขิงลูกแม่
มาเข้าที่เดิม
โอ้โฮ
อันนี้คิดว่าปู่สิออกมาให้
สิเห็นเรื่อยบ่ค่ะ
อือฮึ
ให้บุญ
ครับผม
คันเพิ่นออกมา
แม่น
อืม
สิออกมาลักษณะนั้น
ถ้าเพิ่นออกมา
ครับผม
โดนปานใดค่อยเห็นค่ะ
อือฮึ
โดน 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 โดนจังสิเห็นเทื่อนึง
ครับผม
อือฮึ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าออกออกรอบสุดท้ายเทื่อก่อนนั้นเป็นคืนแม่งหิมหอยนี่
อะฮะ
อืม
แต่ว่าหุงกว่านั้นหุงเมาเมาเมาออกมา
อื ม
อาจารย์เพิ่นยังถ่ายวิดีโอไว้อยู่เลย เจ้าอาวาส
โอ้
ครับผม
ค่ะ
เป็นออกมาจากต้นไม้
ครับ
ครับ
เป็นแสงเมาเมาเมามากับมันลอยอ้อม
อือฮึ ครับ
ลอยเหรียญอ้อม
ครับผม
อ้อมต้นนี้
อือฮึ
อืม
ลอยอ้อมอยู่สองสามรอบกลับขึ้นไปที่เดิม
โอ
อื้ ม
อ๋อค่ะ
บ่แม่นว่าสิออกอยู่ตลอด
บ่
โดนๆเทื่อ
แม่นโดนโดนๆ
หรือว่าเพิ่นสิออกมาซอยการซอยงานออกมาซอยลูกอ่าไทบ้านไทซองเฮา
จ้ะ
ให้มีโชคมีชัยจังซี่เพิ่นค่อยออกมาให้เห็นเนาะ
จ้ะ เล่มเล่มมั่นใจ
แต่ เนาะแต่ที่ออกมาแต่ละครั้งนี่โดยส่วนมากนี่
จ้ะ
อ่าที่ออกมานี่ก็เป็น เป็นคือจรวด
เป็นคือจรวด
อืม
ขึ้นมาน่ะคือเป็นไฟ
พ่นพ่นควันเป็น
อือฮึ
อ่า
เป็นจวดออกมาเป็นพ่นควัน
คือเพิ่นจูดบั้งไฟ
อือฮึ
แมน
นี่บ่ค่ะ
อ่า
แมนค่ะ เป็นออกมาคือคนจูดบังไฟ
บ่
อือฮึ
ทวนไงกุบหล่นบ่
ควนควน
อืม
ออกน้ำก้น
อืม
ครับ
อืม
ควนออกมาสิออกง่ามแรงหกโมงแรง
โอ
อันอันนี้บ่ว่าสิอ่าอยู่ในฝันหรือว่าบ่ว่าสิบ่ว่าสิ
้ บ่ทันค่ำตั่วหนิ
เออบ่ว่าแมนเห็นเห็นโดยตัวจริงก็เห็นเป็นจังซี่
เห็นโดยตาเปล่าก็สิเป็นสิ โอ้
อันนี้เพิ่นเพิ่นฝันก็เลยพากันมันใจอยู่ปู่ต้องออกมาให้โศกเฮา
ครับผม
ในฝันก็ยังออกมาเหมือนเดิมอยู่
ครับ
ครับผม
จวดออกมาคือบังไฟเลย
อืมเอาจะสรุปเนาะแม่เนาะบัดนี้เนาะในส่วนของตัวเลขของภูมิวัดปูภูมิวัดเฮาเพิ่นก็ให้
จ้ะ
แปดห้าแปดสี่
แปดสี่
แปดซี่ครับแปดซี่เออ
อ่าโอ้ยผมก็เติมแต้มให้แต้มหนึงเรื่อยๆเนาะ
อืม
แปดสี่
แปดสี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาก็ถือว่าชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนของตัวเลขคุณแม่นะครับ เอาง่ายๆว่าคุณแม่จำศีลซะเนาะ
แม่จำศีลทุกศีล
อ่าแม่จำศีลซะอ่าบัดนี้ในส่วนตัวเลขนี่ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางเบิงชอบกระจัดขัดกระพานครับพ่อแม่น้องครับ คุณแม่เว่าสู่ฟังนี่ก็ให้เป็นแนวทางคือกัน ใส่วิจารณญาณในการรับชมถือพิจารณากันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ในส่วนของตัวเลขแนวทาง
ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
ขอบคุณครับ